เลยนะคะ ก็มียี่ห้อ ฟูจิ Red ฟูจิ ของเขาคือ Red ฟูจิ ไม่ออก ลูกเอ๋ยทำไมลูกถึงได้เพียรพยายามที่จะมายุ่งกับแม่ หวานมากเลยค่ะ เนื้อทรายด้วยค่ะ อยากทำน้ำแอปเปิลจังเลยแต่ขี้เกียจตั้งเครื่องปั่น ยุ่งยากต้องทำน้ำเชื่อมอีก เคยไปซื้อ น้ำปั่นอะ ชอบทานน้ำมะม่วงเขียวเสวยปั่นอะ มะม่วงเขียวเสวยปั่นอะชอบทานมากเลยเมื่อก่อนทำงานอยู่อะ ทานทุกวันก็ทานอยู่ร้านหนึ่งอะเขาปั่นอร่อยอะ แต่มีอยู่วันมันเปรี้ยว คือบอกเขาบอกว่าวันนี้มะม่วงเปรี้ยวนะวันนี้เปรี้ยวนะ เขาไม่พอเขาแบบยังไงเขาหันมาเขาบอกว่าทำตามสูตร <chuckles> แต่ แทนที่จะบอกเราว่า หรือปรับปรุงอะไรนะไม่ทำตามสูตรพี่ก็ ซื้อมะม่วงมาไม่มีชิมเลยเนาะ เราก็เชื่อเลย เป็นคนค้าขายตอนนี้เลิกขายไปแล้ว ไม่รู้ไปขายที่ไหนแล้ว มันจะแบบเป็นคนแบบใครติใครอะไรไม่ได้เนาะ ค้าขายมันต้อง คนติคนอะไรได้ใช่ไหม ทำตามสูตรบอก <chuckles> ยังไม่ไปซื้ออีกเลย อร่อยก็ไม่ซื้อ มะม่วงมันจะมาไม่เหมือนกันหรอกมันจะเปรี้ยวไม่เหมือนกันหรอกเราต้องปรับถ้าคนมาบอกเนี่ย ไม่ใช่บอกทำตามสูตรแล้วก็ทำหน้างอ <chuckles> เล่าให้ฟังนะคะ ค้าขาย แล้วก็น้ำมะเขือเทศปั่นชอบ เขียวเสวยปั่นอร่อยลองดูค่ะ อร่อยมาก บางคนไม่ชอบแต่ปั่นแล้วอร่อยค่ะ ไม่น้ำ เขียวเสวยไม่ได้เลยเขียวเสวย ต้องอ้วกแน่ไม่ใช่น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้ปั่นใช่ค่ะ อร่อย ต้องมองน้ำดอกไม้นะคะ พูดผิด น้ำดอกไม้ปั่นอร่อย ไม่ขึ้นไปไม่ขึ้น เอาละ มารยาทดีจริงๆเลยเหรอ พอละ แค่ครึ่งลูกพอเพราะว่าทานไม่ได้เยอะหรอก แอปเปิ้ลไม่ใช่อาหารที่ชอบ ใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ไม่ใช่ต้องการค่อยเอาออกมา ต้องการไม่ใช่ต้องการ แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล มะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้ม แอปเปิ้ลมะละกอ ความร้อนขึ้นตลอดเลย กี่นาทีแล้วนะคะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวลงจาก stream ดีกว่าเพราะว่ามันความร้อนขึ้น